สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ผมมากับนายอาร์มนายอาร์ตทีมงานม่วงนะครับมาอยู่ที่ตำบลอะไรครับพี่
ตำบลไตรตึงครับอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ครับผม ครับมาจับวัวอ้วนไปภาคอีสานกันนะครับชุดนี้กี่ตัวครับพี่
ชุดนี้สิบตัวครับ
ครับพี่เป็นเจ้าของใช่ไหมครับ
เป็นเจ้าของครับ
ซื้อมาตัวละเท่าไหร่ครับ
ซื้อมาตัวละสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
อืม แล้วก็
ครับ
ทำยา
ก็ทำยาด้วยครับก็ประมาณทำยาด้วยก็รวมประมาณ สามหมื่นแปดพันครับ
ครับประมาณนี้นะครับทำยาอะไรบ้างครับ
ครับ ทำยา ฝังหูแล้วก็ ถ่ายพยาธิเนี่ยครับแล้วก็
อืม แล้วก็บำรุง
ยาบำรุงครับ
ครับฝังหูสองข้าง
ฝังหูสองข้างครับ
ข้างหนึ่งคือ
อ่า
ยาคุมปกติใช่ไหมอีกข้างหนึ่งที่ว่า
ครับ ครับ
เร่งกล้ามเนื้อใช่ไหม
เร่งเร่งกล้ามเนื้อเร่งให้กินดีครับก็กินดีอยู่ครับรู้สึกว่าดีกว่าทำข้างเดียวครับ
แล้วเป็นไงบ้างพี่ กิน ครับแล้วพี่พี่ทำพี่ขุนมากี่ครั้งครับกี่รุ่นแล้ว
ครับ ขุนมาสี่ห้ารุ่นแล้วครับ
ครับผม
ครับ
เริ่มจากวัวกี่ตัว
เริ่มจากห้าตัวครับ
ได้ผลดีไหมครับตอนนั้น
ตอนนี้ได้ อ่าห้าตัวได้ผลดีอยู่ครับราคาดีครับ
อ่าราคาเท่าไหร่พี่เมื่อก่อนนั้น
ราคา ผมขายโลละร้อยครับเมื่อ
เมื่อกี่เดือน เมื่อกี่ปี
ตอนนะครับเมื่อนะครับสองปีที่แล้วนะครับ
ครับโลละหนึ่งร้อย
ครับ โลละหนึ่งร้อยบาทครับ
แล้วก็ รุ่นที่สองกี่ตัวพี่เพิ่มหรือว่าเท่าเดิม
รุ่นที่สอง นั่นแหละครับสิบสองตัวสิบตัวอย่างนี้แหละครับบางทีก็สิบตัว
อืม เริ่มจากห้าตัวมาเป็นสิบตัวกันเลย
ครับ
ครับผมแล้วก็อาหารกินอาหารของใครครับพี่
ของเจลำพึงครับ
กำแพงเพชรอาหารประจำจังหวัดกำแพงเพชรนี่แหละนะ
ของกำแพงเพชรครับครับ ครับ
กินกับ ฝุ่นข้าวโพด
ฝุ่นข้าวโพดครับ
สองอย่างนี้ใช่ไหมพี่นะ
สองอย่างครับ
ผสมรวมกัน
ผสมรวมกันเลยครับ
อืมเอาพูดถึงวัวชุดนี้
ครับ
มีกี่ตัวครับ
ชุดนี้มีสิบตัวครับ
สิบตัว
ครับ
ขุนกี่เดือนแล้วครับ
ขุนห้าเดือนกว่าแล้วครับ
ห้าเดือนกว่า
ห้าเดือนกว่าครับปกติชุดก่อนๆนะขุนแค่ประมาณสี่เดือนครับ
อืม อืม อ่ะ
สามเดือนกว่าสี่เดือนนะครับ
แต่อันนี้ห้าเดือนกว่าแล้วเนาะ
ห้าเดือนกว่าครับ
สาเหตุที่ว่ามันห้าเดือนกว่าเพราะอะไร
ก็น่าจะเป็นเพราะตลาดนะครับยังไม่
เนาะมีคนมาดูบ้างไหม
อ่าไม่มีนะครับยังไม่มีครับ
ชุดนี้ ไม่มี
ครับ
โอ้โห นี่แหละครับอุปสรรค
ครับ
ปัญหาของวัวขุนนี่ คือเมื่อขุนเต็มเดือนแล้วเนี่ยมันขายไม่ได้นะครับเลยลากเดือนมาเลยครับพี่น้อง
ครับ
อ่าวัวมาลงเดือนแรกให้กินอะไรบ้างพี่
ตอนแรกผมให้กินให้กินอาหารกับอ่าให้หญ้านะครับหญ้าแล้วก็ผสมอาหารให้หน่อยๆครับ
เริ่มขุนเลย ครับ
ก็มีอาหารด้วยครับ
ตกตัวละกี่โลต่อวัน
อ่าทีแรกประมาณ สามกิโลครับ
อืม
สามกิโลถึงห้ากิโลประมาณนี้ครับแรกๆครับเดือนสองเดือนแรกนะครับ
ครับ ครับ ครับผมแล้วก็มาเพิ่ม
แล้วก็มาเพิ่มสองสามเดือนที่สามที่สี่นะครับ
ครับ
ให้กินประมาณเจ็ดกิโลครับตัวละเจ็ดกิโล
อืม ครับ
ต่อวัน
ต่อตัวต่อวันเนาะพี่เนาะประมาณนี้เลย
ครับ ครับแล้วก็เดือนสุดท้ายประมาณสิบกิโลครับ
อืมให้เต็มที่เลยหรือว่า
ให้เต็มที่เลยครับ
เต็มที่คือไม่เกินสิบกิโลแน่
ไม่เกินสิบกิโลครับผมให้ครับ
อ๋อกินอิ่มอิ่มจุกจุกไปเลยนะ
ครับอิ่มอิ่มครับ
แล้วพอถามหน่อยพอลากพอลากเกินสี่เดือนมาแล้วเนี่ยพี่
ครับ
มันมันถอยลงไหมหรือว่าเท่าเดิม
ใช่ครับรู้สึกว่ากินน้อยลงนะครับ
น้อยลง
ครับเราต้องลดฝุ่นแล้วก็บางทีผมเพิ่มเอ่อ อาหารข้นเท่าเดิมแล้วก็ลดฝุ่นนะครับ
อืมครับ อืมนี่นะครับวัวเข้าขุนวัวขุนวันนี้นะครับ ห้าเดือนกว่าครับพี่น้องห้าเดือนกว่า ชุดนี้กี่ตัวนะพี่นะ
สิบตัวครับ
สิบตัวครับ ซื้อเข้าตัวละสามหมื่น
เจ็ดครับ
เจ็ดพันห้าทำยาอะไรค่ารถแล้วก็สามหมื่นแปดเลยเนาะ
สามหมื่นแปดครับ
ครับผม แล้วค่ากินครับพี่
ค่ากินเฉลี่ยตัวละประมาณหมื่นห้าครับหมื่นห้าพันนะครับ
เฉลี่ยตัวละเท่าไหร่ หมื่นห้าพัน
ครับ หมื่นห้าพันครับ
ทุนก็ สามหมื่นแปดบวกหมื่นห้า ห้าหมื่นสามพันนะครับ
ครับ
อ๋อ ถามก่อนเออ
ครับ
เมื่อก่อนค่ากินตัวละประมาณเท่าไหร่ที่ขายได้
อ่าค่ากิน
ถ้าสี่เดือนอะ
ประมาณหนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสนบาทนะครับถ้าสิบถ้าสิบตัวครับ
ตัวละตัวละหมื่น
ตัวละหมื่นครับ
นี่
อันนี้หมื่นห้าครับ
หมื่น
ครับ
<laughs> นี่
ครับ
เออเพราะว่าอะไรพี่
ครับเพราะว่า อ่าอาหารก็แพงขึ้นนะครับ
ครับฝุ่นก็แพงขึ้น
ฝุ่นก็แพงขึ้นครับฝุ่น
อืม
แล้วก็เลี้ยงนานกว่าครับเลี้ยงยาวกว่า
อืม แต่ราคา
ครับ
ราคาวัวอ้วน
ราคา ราคา
ไม่ช่วยเราเลยไม่ช่วยเราเลยนะครับแต่ก็
ลดอีกครับราคาลงเยอะครับ ลดเยอะครับ
แต่ก็ไม่ท้อนะพี่เนาะ
ไม่ท้อครับ เลี้ยงต่อไปครับ
แล้วหลังจากจับวันนี้แล้วพี่จะซื้อขุนอีกไหมครับ
ซื้อครับซื้อครับ น่าจะต้องซื้อซื้อขุนครับ
ซื้อเลยเนาะ ราคามันน่าซื้อนะครับช่วงนี้
ครับ ใช่ครับ
<laughs> ไม่ท้อไม่ท้อเผื่อว่าสี่เดือนข้างหน้ามันจะดีขึ้นนะพี่
ครับ
เราป๊อกได้อีกนะ
ครับ
อืมเผื่อว่าได้โลละร้อยครับวันนี้ แต่วันนี้ไม่ได้ครับเอาพี่ พาชมหน่อยครับพาดูแต่ละตัวหน่อย
ครับ
มีตัวไหนดื้อตัวไหนอะไรบ้างไหม
ไม่มีครับไม่มีตัวดื้อครับ
อือหือนิสัยดีทุกตัวใช่ไหมพี่
ครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเรากำลังไปชั่งรถเปล่านะครับเดี๋ยวจะขึ้นกันวันนี้แล้ว กะไว้เท่าไหร่พี่
กะไว้ประมาณหกร้อยครับ
อืมน่าจะได้เนาะพี่เนาะเพราะมันโย่ง
ครับ
สูงยาวเข่าดีครับ
<laughs> ครับ
สูงยาวเข่าดีเหลือเกิน แล้วก็อุปสรรคในการเลี้ยงครับพวกโรคภัยไข้เจ็บมีเป็นไข้เป็นอะไรบ้างไหม
อ่ายังไม่มีครับชุดนี้รู้สึกว่าเลี้ยงง่ายหน่อยครับแข็งแรงดีครับ
อืมชุดนี้แข็งแรงดี ครับ ดีนะครับไม่มีการสูญเสียไม่เสียหายครับชุดนี้
ครับ
สวยๆทุกตัวเลย เอาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะรอรถนะครับรอรถ มาสักครู่หนึ่ง โอ้ ดูความอ้วนของแต่ละตัวครับพี่ เราไม่ใช่เจ้าของนะมันอาจจะผิดกลิ่นแล้วได้นะ <laughs> ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอรถมานะครับเดี๋ยวเราขึ้นรถกันนะครับ เอาละครับรถมาถึงแล้วนะครับจัดส่งโดยโควินจากจังหวัดพิจิตรครับผม ทีมงานโควินจังหวัดพิจิตรครับโดยน้ำเมธเนี่ยครับน้ำเมธ มา เอาไง ให้รอบไปทางไหน ฮะ เลาะเลาะ มาจะขึ้นหกตัวก่อนการล็อกหน้า โอ้โหอ้วนสวยจริง เฮ้ย มันจะไปไหมเนี่ย อามันจะไปไหมอาม เฮ้ย ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับทยอยไปกันแล้วตอนนี้สู้อามสู้ ไปนำหน้าไปก่อนหนึ่งตัวไปแล้ว มาเลี้ยวมาอีก โอ้โหแน่นๆครับพี่น้อง แน่นๆครับพี่น้อง กลัวมันเหมือนกันนะมันอายุดีครับมันสู้มันเปรี่ยว ไปนำหน้าไปแล้ว เฮ้ย สาม เอาเลี้ยวไปอีกทีหวนไปอีกที หวนอีกทีหวนอีกที ไปลูกไปไปลูกไปอย่า ไปแล้วแปดครับเหลืออีกสองครับ กั้นตะข่ายกั้นล็อกก่อน กั้นล็อกแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ขี้วัวเขาไม่เคยขนเลยนะครับพี่น้องนี่แห้งดีจัง เลี้ยงแบบสบายๆครับ นี่ครับ ถ้าจับเสร็จแล้วเขาก็ขนขี้วัวออกนะครับ เอาไปใส่ แปลงอ้อยแปลงมันสำปะหลังก็ว่ากันไป สอบถามเขาแล้วเขาให้อาหารสองเวลา เช้าเจ็ดโมง ใส่ แล้วก็บ่ายกี่โมงนะพี่นะ สี่โมงเย็นก็ใส่ครับ อันนี้แยกไว้สองตัวเป็นชาโรเล่หนึ่งตัวนะครับ ดู ระวังระวังระวัง อ้าวไล่ไป เรื่องวัวอ้วนแล้วเราจะเจอกับทีมงานม่วงในทุกเทศกาลนะครับ เทศกาลปีใหม่หนึ่งครั้ง เทศกาลสงกรานต์หนึ่งครั้งใช่ไหม จับวัวอ้วนให้ลูกพี่อยู่ที่ภาคอิสานกันครับ ไม่ทับไม่ทับ จะไว้ล็อกหน้าหกตัวนะครับ อันตรายหน่อย วัวมันใหญ่ อืม เป็นไงอามเป็นไร อ๋อแผ่นยางมันเลื่อน นะเมธระวังนะ วัวตัวมันโตมันสู้เราได้ เอาบอกใจเย็นใจเย็น ไปค่อยๆเลี้ยงไปไปหกตัวลูกไปหกตัว สามแล้ว สี่ เฮ้ย อันตรายอันตรายเหมือนใหญ่ของใหญ่ของใหญ่ ของใหญ่ของใหญ่เบียดกันแล้ว อาจะเพิ่งอย่าเพิ่งเอาทีละตัวกัน เอานู่นก่อน ไปเรือไปลูกไปลูกไปเออสี่ไป เฮ้ยหลุดได้ไง เอ้ยหลุดได้ไงหลุดได้ไง เชือกหลุดเชือกหลุดตะข่ายหลุด แต่เย็นอัด เอาพอดีแล้วพอดีแล้ว ระวังพี่ระวังระวัง โอ้โหตะข่ายหลุดครับ เชือกหลุดครับ เอาละ มัดไปเลย เอาใหม่ครับเอาใหม่ เอากันใหม่ เอาใหม่ครับเอาใหม่เกือบไปเกือบไป อืมมันใหญ่มาก ตัวใหญ่สุดมันร้าย อุ๊บ ผมต้องปีน เพราะไม่มีไม้นะครับ โอ้ย โอ้ย อันตรายนะ เอาขึ้นไปสองนะ ถ้าขึ้นไปสองจะสวยเลย ไปลูกไปน้ำไปลูก อีกตัวนึงเอากันไปตัวนึง ไปแล้ว เหลือไว้สามครับ เดี๋ยวจะขึ้นล็อกหลัง ในอาร์มก็ลุ้นวัวชน อาร์มเล่นตัวไหนไว้อาร์ม เล่นตัวไหนไว้ ไปต่อไปลอง เอาละ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวกันล็อกนะครับ ไปแล้วเจ็ดนะครับนี่อีกสามขอให้ไปง่ายๆทีเดียวทีเดียว ทีเดียวทีเดียวทีเดียวไปลูกไป ทีเดียวทีเดียวทีเดียวไปแล้วกันล็อกให้ดีกันล็อกให้ดีโอ้โห แผ่นยางลอกเลยแผ่นยางพื้นลอก อึ๊บ เอาละครับเดี๋ยวเราไปเจอที่ตาช่างครับ อีกสี่ตัวใส่ได้ไหมน่าจะได้อยู่มั้ง
ว่าหนุ่มเล็กกว่านี้มั้ย
มันมันขาดไปอีกแผ่นหนึ่งเนาะ
นู้นเจ็บเคยขึ้นไม่น่า
อืม
ไม่น่าทำแบบ โอ้เล่ดีไหมครับ
เล่ดีไหมอาร์ต
แต่อาร์ตแต่อาร์ตบอกว่าบามันไม่ได้สู้บามันไม่ได้
เล่ถ้า ผมก็ว่ามันก็ดีกว่า
ว่ามันตลาดมันดีกว่า
ตลาดมันดีกว่าครับ
มันกว้างกว่า
มันกว้างกว่า ถ้าตอนเขาซื้อเล่เรามาซื้อเล่
แพง ตอนตอนตัวเข้า
มันแพง อืมแพงตอนเข้าแต่มันก็เลี้ยงอ้วนกว่าดีกว่า แต่ผมก็ว่า บามันมาตรฐานกว่าครับ
ครับ
บามันยังพอเลยเดือนมันยังไปได้เรื่อยๆ
เอาละครับเดี๋ยวเราไปเจอที่
ถ้าถ้าเล่เขาไม่ซื้อเลยคือน็อกเลยนะ
กิโลนะครับไปเจอที่ตาช่างนะครับ
บามันยังไปอืดมั่งแต่มันยังไปได้ตลอด
ช่างเสร็จแล้วนะครับพี่น้องครับคันนี้ สิบตัวน้ำหนัก หกพันห้าร้อย แปดสิบ กิโลกรัมครับ หกพันห้าร้อยแปดสิบ กิโลกรัมสิบตัวก็เฉลี่ยหกร้อยห้าสิบแปด กิโลครับ ตัวละหกร้อยห้าสิบแปด กิโลนะครับสิบตัวนี้นะครับ จะเดินทางไปสู่ภาคอีสานครับ อย่าลืมนะครับชุดนี้ฝังหูสองข้างครับสีฟ้ากับสีม่วงครับผม สีม่วงนี่เป็นเร่งเร่งโตนะครับแต่ไม่มีสารเร่งเนื้อแดงนะครับเร่งโตเร่งตูดเร่งกล้ามเนื้อครับ เขาบอกว่าได้ผลจริงๆครับผม จากการทดลองใช้ในคอกนี้นะครับ ไม่ได้โฆษณาขายนะครับแต่ให้ไปลองใช้ดูครับพี่น้อง ยาฝังหูสีม่วงครับ ชุดนี้ไปภาคอิสานนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทศกาลหน้าครับ ไม่รู้เทศกาลอะไรนะครับทีมงานม่วงจับวัวอ้วนทุกเทศกาลครับ นี่แน่นอนครับห้าเดือนยังพอมีกำไรนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ชาววัวขุนกันต่อไป ราคานี้ราคาถูกก็อย่าเพิ่งเลิกครับซื้อเลี้ยงนะครับ ซื้อไปเลย ราคามันถูกแล้วครับราคาวัวซากถูกลงนะครับ โอเคฝากทุกขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ หกร้อยห้าสิบแปด เออเล่ปล่อยไม่ได้มันร้ายมันชนเขา อ่ะ
น่าจะผิดกันเคยผิดกันอยู่